เสียงปรบมือให้ บอสโจเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณ เรื่องอะไรเนาะ นะครับโจมีอะไรอยากจะบอกกับ พี่ชายคนนี้บ้าง
คือในช่วงที่เวลานั้นนะครับผมว่า คนเฮาครับ เวลาเราทุกข์ใจ เวลาเราลำบากใจ เวลาเราเดือดร้อน เวลานั้นไม่รู้ว่าเราจะพึ่งใคร แต่ว่าเวลานั้น มันมีผู้ชายคนหนึ่ง ตอนนั้นสาวน้อยกำลังเซ่สักเซ่ชายอยู่ครับ กระแสวิกฤตวง นางเอกออกจากวง ผมไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงเครื่องเสียงเวทีก็ไม่มา นักแสดงหลายคนก็ออกครับ แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าผมในใจ มันบรรยายไม่ได้เก็บไว้อยู่ในใจ แต่มันมีผู้ชายคนหนึ่ง เพิ่นทักมาผมว่า ไอ้สิเอาเพลงเพลงหนึ่งไม่โตเลย เพลงจบแบบเท่ๆไอ้ครับ ผม ผมก็ให้พี่แบบไม่มีเงื่อนไขเหมือนกันครับ
สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน เอ บี เจ มาแล้วจ้า สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะ สำหรับมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเล่า ของความน่าประทับใจ เรื่องเล่าของบอสโจนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะทำการแสดงอยู่ที่ตลาดเสริมสุขบางบ่อสมุทรปราการ ซึ่งมีศิลปินรับเชิญก็คือ อาจารย์เพชรสารัตน์หรือพี่ไส้ อ่า บอกว่าเป็นพี่ฮักของบอสโจกันแล้วกันเนาะ บอสโจได้เล่ามาก่อนหน้านี้ก็เพิ่นก็ได้บอกแล้วว่า ผู้ที่ปลุกปั้นผู้ที่ให้โอกาส กับบอสโจในครั้งที่บอสโจลำบาก ในครั้งที่บอสโจ บอกเลยว่า บ่มีไผบ่มีหม่องคิดต่อบ่ว่าจะเป็นนางเอก ก็หนีนางเอกโดดฮ้าน <laughs> แม่นบ่คะ แล้วการ บ่ว่าจะเป็นเวทีเครื่องเสียงก็บ่มีมาอันนี้คือความทุกข์ของบอสโจในช่วงนั้น แต่ก็มีผู้ชายคนนี้ก็คืออาจารย์เพชรสารัตน์เพิ่นได้หยิบยื่นเพลง บทเพลงที่เพิ่นแต่งเองให้กับบอสโจ ซึ่งบอสโจเองก็บ่กล้าที่สิฮ้องเพราะว่าเจ้าของบ่แม่นนักร้องมืออาชีพเพิ่นว่า แต่อาจารย์เพชรสารัตน์ก็บอกว่าเพลงนี้ต้องแม่นบอสโจเท่านั้น คนที่สินำวงไปได้ก็ต้องดังจากเพลงหนึ่ง นี่คือสิ่งที่อาจารย์เพชรสารัตน์มอบให้แล้วก็ ดัง เป็นดังที่ อาจารย์เพชรสหรัฐเว้าเลยก็คือเพลงจบแบบเท่ๆนะคะหลายคนหลายท่านอาจจะเคยได้ยิน แล้วก็บอกเลยว่าตอนนั้นก็ดังเป็นพลุแตกเลย ก็เฮ็ดให้บอสโจได้สามารถเดินหน้า มาได้จนถึงซุมื้อนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าให้ฟังว่า เกิดอิหยังขึ้นในช่วง เกิดเซอร์ไพรส์แบบชนิดที่ว่า คาดบ่ถึงเนาะ หรือแม้แต่อาจารย์เพชรสหรัฐก็คาดบ่ถึงคือกัน มื้อนั้น ได้มาขึ้นเวทีครั้งแรกนะคะบอสโจ ได้เอามาลัยรางวัลที่มอบที่บอสโจได้ในมือยืนอ่า ติดหนึ่งมาแรง ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้าย บอสโจก็เลยได้รวบรวมมาลัยที่เพิ่นได้มอบให้กับอาจารย์เพชรสหรัฐซึ่งเป็นมาลัยเงินแสนว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นมาก็จิมาขึ้นเวทีอีกมื้อนึงคือขอพีมาขึ้นอีกมื้อนึงก็คือมื้อคืนนี้ อาจารย์เพชรสหรัฐกะนี่คือบอสโจเป็นคนเว้านะคะ เพิ่นบอกว่าอาจารย์เพชรสหรัฐได้นำเงินแสน นั่นกลับคืนมามอบคืนให้น้อง เพื่อให้น้องไปต่อทุนอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่บอสโจเซอร์ไพรส์กลับหนักกว่าเก่าพี่น้อง ซึ่งอาจารย์เพชรสหรัฐบ่ได้รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนเลย พอร้องเพลงคู่กันแล้วบอสโจก็ลงเวทีมา แล้วก็ตะเตรียมนำรถ มินิคูเปอร์มินิคูเปอร์ คันที่เพิ่นฮักที่สุด แล้วก็ได้ปรึกษากับสอนุชแล้ว นะคะซึ่งก่อนหน้านี้ อาจารย์เพชรสหรัฐก็บอกว่าอยากได้ไปขี่ประมาณนั้นนะคะประมาณนั้นเท่าที่พิธีกร พิธีกรก็ดึงเขาเรียกว่า บิว ดึงไว้ถ่ายอยู่เทิงเวทีหลังจากร้องเสร็จ พิธีกรนั่นก็คือคุณท็อปสราวุธซึ่งบอสโจได้ เชื้อเชิญมาทำการวางแผนร่วมกัน อาจารย์ท็อปท็อปสารัตไอ้ท็อปสราวุธนี่คือไผนะคะก็คือ เจ้าของสถานีวิทยุ คนลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งร้อยสามนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นคนในวงการ ซึ่งก็ได้จัดลำดับเพลงของอีหลาน้อยกับของพออยู่นะคะก็ถือว่านำเพิ่นก็ได้เป็นผู้ประกาศตรงนี้มาโดยตลอดอยู่เคียงข้างคู่กับบอโจมาตลอดนะคะ เพิ่นก็ได้มารวม เพิ่นบอกว่า มารวมวางแผนกับเพิ่นก็คือเป็นการเซอร์ไพรส์แบบอาจารย์เพชรสลัดบ่รู้เนื้อรู้ตัวเลยว่าต่อไปพี่น้องนะคะ ก็เลยหลังจากนั้นก็บอสโจก็ลงมาเตรียม ขับรถมินิ ไปยันหน้าเวที แล้วก็ประกาศบอกว่ารถคันนี้ผมจะมอบให้พี่เพชรสหรัฐเป็นค่าโตคืนนี้อาจารย์เพชรสหรัฐบอกเลยว่า ถึงกับบอกบ่ออกน้ำตาคลอเลยทีเดียวนะคะโอ้ยบอกเลยว่าเป็นเรื่องเล่าที่น่าประทับใจสุดซึ้งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือสิ่งที่บอสโจบอกว่า ให้แบบบ่มีเงื่อนไข เพราะพี่ชายคนนี้ก็เคยให้แบบบ่มีเงื่อนไขมาก่อน เพลงที่ดัง ก้องฟ้าเมืองไทยในตอนนั้นก็คือจบแบบบ่เท่ เป็นของอาจารย์เพชรสหรัฐแต่งให้กับน้องชายโจยมนินทร์คนนี้ เพิ่นก็ถือว่า อาจารย์เพชรสหรัฐอ้ายเพชรสหรัฐมอบให้น้องโดยบ่มีเงื่อนไข เพิ่นก็สิมอบรถคันนี้ให้อ้ายโดยบ่มีเงื่อนไขคือกัน โอ้ยบอกเลยว่า สุดๆอีหลี อ้ายคือครู นี่คือบอสโจเป็นคนเว้าบอกเลยว่าสุดๆนะคะ แต่บอสโจก็บอกว่า ด้วยพลังศรัทธา ทุกอย่างที่บอสโจได้ย่างมาถึงซุมื้อนี้ บอกเลยว่าบ่ได้ลืมพระคุณเลยก็คือ เอฟ ซี ซึ่งเป็น ผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นก็บ่ลืมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เด้อพี่น้องนี่คือที่มาของบอสโจ นะคะ เป็นเรื่องเล่าเล่าขานในเป็นละครเรื่องหนึ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่านี่คือสิ่งที่บอสโจได้มอบให้กับอ้าย ได้มอบให้กับคนที่เพิ่นฮัก นะคะถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ บอกได้ว่า เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้เฮ็ด วันนี้ผมได้ทำในสิ่งที่ผมอยากทำแล้วเพิ่นว่า นี่คือสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ประทับใจที่สุดของบอสโจถึงกับน้ำตาคลอเลยทีเดียวนั่นรถคันนี้เพิ่นก็ฮักอย่างที่สุดคือกัน นะคะเพิ่นได้มอบให้อ้าย มอบให้อาจารย์เพชรสารัตน์ แสดงความยินดีกับอาจารย์เพชรสารัตน์แสดงความยินดีกับบอสโจที่ได้ตอบแทนพระคุณคนที่มีพระคุณของเพิ่นอย่างที่สุดนะคะเป็นเรื่องเล่าดีๆมามาฝากมาตอนกันเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าจังใดก็เลยท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอความกรุณานะคะกดติดตามกดไลค์กับแอดเพนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับหากว่าจะแชร์ออกไปก็พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน เอ บี จี ก็สิตามมาโหลดเนาะกดออกปั๊บโหลดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับถ่ายคลิปกับบอสโจได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะเป็นคลิปเล็กๆนะคะฝากทุกท่านรับชมนะคะแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะขอให้ความสุขเป็นของท่านนะคะขอให้ เอฟ ซี สุขคนเฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ ม มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี จี
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ